บทที่ 37 ศึกสายเลือด อ้าว ผมตายด้วยสาเหตุอะไรครับ ผมถาม เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นจากราชโอรส3องค์ของพระราชาผู้ชราที่ถูกส่งไปปกครองหัวเมืองต่างๆ โดยพวกเขาถูกเรียกตัวให้มาร่วมในงานสมโภชพระพุทธรูปที่เขาดำริให้สร้างขึ้นนี้ และนี่เป็นชนวนให้เกิดเหตุการณ์ ลูกชายคนโตและคนกลาง ซึ่งปกติเป็นไม้เบื่อไม้เมากันอยู่แล้ว เกิดความรู้สึกว่าอีกไม่นานพ่อผู้ชราภาพก็จะจากโลกนี้ไป ซึ่งสิทธิโดยชอบธรรมในการสืบทอดสมบัติที่เมืองหลวงจะต้องตกเป็นของลูกชายคนโต แต่เนื่องจากแต่ละคนมีที่ปรึกษาที่ชาญฉลาดคอยหนุนหลัง คอยวางแผนการต่างๆ